จากรายงานผักและผลไม้ปนเปื้อนสารพิษครั้งที่ 2 ประจำปีนี้ ของเครือข่ายเตือนภัยสารเคมีกำจัดศัตรูพืชหรือว่า Thai-PAN พบค่ะว่าเกินกว่าครึ่งหนึ่งของผักและผลไม้นั้น มีสารพิษตกค้างเกินค่ามาตรฐานพบมากที่สุดในผักคะน้าและส้มสายน้ำผึ้งนะคะ ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาจึงมีการจัดประชุมวิชาการเพื่อร่วมพูดคุยและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ค่ะ ในการหาแนวทางในการบริโภคพืชผักและผลไม้ที่ปลอดภัย ติดตามเรื่องนี้กับนักข่าวพลเมืองจนะนิวส์ค่ะ
ริบหรี่ ผักผลไม้ อาหารการกินที่เราหาซื้อได้ทั่วไปในชีวิตประจำวัน เราเลือกอาหารที่คิดว่าดีที่สุดแล้วต่อสุขภาพ แต่จากผลการสำรวจตรวจสารเคมีในพืชผักผลไม้ของเครือข่ายเตือนภัยสารเคมีกำจัดศัตรูพืช เวทีเตือนภัยสารเคมีตลอด 10 ปีที่ผ่านมาพบว่าสถานการณ์สารเคมีตกค้างในผักผลไม้ยังคงน่าเป็นห่วง
เรื่องสารพิษตกค้างในผักผลไม้นะคะ ก็คือปีนี้เนี่ย Thai-PAN ก็ได้ไปสุ่มตรวจนะคะ จากผักผลไม้ยอดนิยมนะคะ 17 ชนิดจากทั้งตลาดแล้วก็ตลาดค้าส่งแล้วก็ห้างสรรพสินค้านะคะแล้วประมาณ 296 ตัวอย่าง แล้วก็พบว่า ผักผลไม้เนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งนะคะคือ 51% เนี่ยมีสารพิษตกค้างเกินค่ามาตรฐานที่กฎหมายไทยเนี่ยได้กำหนดเอาไว้นะคะแล้วก็ในจำนวนนั้นเนี่ย เราพบสารพิษตกค้างทั้งหมดเนี่ยประมาณ 83 ชนิดนะคะซึ่งมีทั้งสารที่มีการยกเลิกการใช้ไปแล้วนะคะแล้วก็สารที่ยังอนุญาตให้ใช้แต่ว่ามีอันตรายร้ายแรงสูงๆนะคะอยู่หลายชนิด
ปวดหัว คลื่นไส้ อีกทั้งยังเป็นสาเหตุหนึ่งของโรคพาร์กินสัน
ครั้งนี้เครือข่ายเกษตรกร นักวิชาการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารวมกันประชุมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ในเวทีฟื้นต้นน้ำให้ปลอดพิษ สร้างระบบอาหารให้ปลอดภัย และมีข้อเสนอให้มีการจัดการปัญหาสารเคมีกำจัดศัตรูพืชในระดับชุมชนตั้งแต่ต้นทาง
ยาฆ่าหญ้านี่เป็นสารพิษที่อันตรายต่อมนุษย์ อันตรายต่อสุขภาพ อันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนี่ ก็คิดว่าจะอยู่เฉยไม่ได้ ก็เลยทำหนังสือถึงทางเทศบาลเมืองพัทลุงว่า เราไม่เห็นด้วยในการที่ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วบอกว่ายาฆ่าหญ้าเนี่ย มันมีอันตราย
ปีนี้เนี่ย Thai-PAN เองก็เสนอให้มีการจัดการที่ต้นทางนะคะโดยให้มีการควบคุมสารเคมีที่มีอันตรายร้ายแรง3ชนิดนะคะโดยเราเสนอให้มีการยกเลิกการใช้นะคะพาราควอตนะคะ โดยทันทีนะคะโดยห้ามใช้ในพื้นที่ต้นน้ำนะคะในพื้นที่สาธารณะแล้วก็ในชุมชน
ทุกวันนี้การเฝ้าระวังสารพิษตกค้างในผักผลไม้ยังคงเป็นการแก้ปัญหาปลายทาง การทำความเข้าใจสถานการณ์ปัญหาจากสารเคมีกำจัดศัตรูพืช รวมถึงมีกลไกที่ทำให้เกิดการยอมรับร่วมกันจากทุกส่วนที่เกี่ยวข้อง ก็จะนำสู่การแก้ปัญหาความปลอดภัยทางอาหารในระยะยาว ภาวินีชัยภาค นักข่าวพลเมืองจนะนิว รายงาน
ความร่วมมือของประชาชนในท้องถิ่นและภาคประชาสังคมเอง ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการหาแนวทางร่วมกัน เพื่อการบริโภคผักและผลไม้ที่ปลอดภัยจากต้นทางนะคะ และยังเป็นการเฝ้าระวังภัยต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งเกิดจากการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชอีกด้วยค่ะ